โอเค มาแล้ว พี่บู จะวางไว้ตรงไหนดี อ่ะแกล้งๆ พี่บู มาเร็วๆ มานี่เร็วๆ ให้ขนมนางดีกว่า ฟิล ฟิลฟิลป่ะ มานี่เร็วๆ Sit down นั่งลง เดี๋ยวให้นางโชว์ก่อน พี่โบ sit down high five good boy baby ขอมือหน่อยค่ะ baby ขอมือหน่อย ไม่เอา baby พี่บู high five good boy <laughs> ไลฟ์กับหมา โอ๊ยฟิลเตอร์ พี่เบบ sit down ไม่เอาพี่บูนั่งลง เบบนั่งลง good girl หวัดดีหมามียัง no พี่บู เบบี้หวัดดีก่อน เบบี้หวัดดีก่อน โอเคท้อกับบูแล้วอะ พี่เต อยู่ แฉ อ๋อ พี่เตทำงานอยู่ พี่บูหมอบ good boy เบบี้มานี่มา เบบี้ไป พี่บูหมอบ เก่งมาก good boy high five good boy ขอมือ เก่งมาก อุ๊ยไลฟ์กับหมาแล้วคนดูเยอะขึ้นนะ ฟิลฟิล ฉันไม่ได้อ่านเลยอะ ฉันไม่ได้อ่านเลยจ้า โอเค หมาฉันไม่ไหวแล้ว โอ๊ย พี่บู high five good baby yummy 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 say hi ก่อนเร็วๆ มาเร็วๆ say hi ก่อน Hi Hi น่ารักไหม มัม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  พี่เบบี้มานี่มาหามามี เร็วๆ มาหามามีมา เร็ว เบบี้ ตัวนี้ชื่อเบบนะคะ อีกตัวหนึ่งชื่อบู เบบี้ เบบี้จะตัวเล็กกว่า เพราะว่าชีเป็นตัวเมีย เบบี้ say hi แล้ว มัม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  นั่งลง นั่งลง good boy high five high five kiss kiss ยัง kiss ก่อนเร็ว kiss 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 เหม็นไหม ตลก พี่อาร์มมาแล้ว ไหนอะ ขอไลฟ์หน่อยกับพี่อาร์มเนี่ย วันนั้นชีแกงนี่ พี่อาร์มอะ เอ๊ะ เธอไม่พร้อมเธอก็ต้องเข้า เดี๋ยวทำไมคนแท็กนี่เยอะจัง โอ้มันขึ้นด้วยเหรอ มันขึ้นแบบเวลาคนแท็กเราแบบมันขึ้นด้วยเหรอ ในไลฟ์อะ ไหนอะพี่อาร์มไม่เข้ามาล่ะแกล้งเลย
หาฟิลเตอร์ก่อนหาฟิลเตอร์ก่อนหาฟิลเตอร์ก่อน
อ่ะ อะไรเธอแกล้งฉันไว้นะเธอแกล้งฉันไว้
หาฟิลเตอร์ก่อน
โอ้โห
หน้าใสยัง
เกาหลี โอ้โหอันยองอันยองเซียว
ทำไมครับ โหหัวแบบไม่ได้เลยอ่ะไหนมันยังไงมันไลฟ์เลยดึกดึกดื่นดื่น
เฮ้ยเธอถ่ายรูปสีแบบ มันก็เป็น feel เหงาไงอ่ะ
เป็น feel เหงาเล่นกับหมานะ
ทาย ไหนพี่บูทักทายพี่อาร์มหน่อยแต่
บรูบรู ชื่ออะไรนะ
ชื่อบู บูที่แบบ
บู
B W O อ่ะบูที่แปลว่าที่รัก
ที่รักที่รักบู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 
ที่รัก <laughs> เอ้ยเอาหมาไปออกแบบอาร์มแชร์อาร์มโชว์ดีกว่าเอาหมาไป
โชว์หมาทำโชว์หมาปะทำแบบว่า circus กายกรรมอะไรเงี้ย
โชว์หมา นี่ก็ชื่อเบฟก็แปลว่าแบบที่รักเหมือนกัน
แต่เบฟสีมันน่ารักนะสีดำๆเทาๆอย่างเงี้ย
นางที่แบบนางเป็นสีบลู นางมึนอยู่อ่ะ
อันนี้คือกี่เดือนแล้วอะ
2 ปีแล้วนะ
2 ขวบเหรอ
2 ขวบยังแกล้งเลย
เออฟิลเตอร์เราเกินจริงเหมือนกันนะน้ำตาลเอาดีๆเกินจริงไปเยอะเหมือนกันนะ
บู โอ้ไม่เลยเป็น feel แบบ <laughs> มันก็เกาหลีไง
อันไหนคือคำว่าผิววะ ว่าแต่เขาว่าเราก็เหมือน
ไม่มี โอ้ยไหนขออ่านหน่อยทำไมหนูยังหน้าสดขนาดนี้บ้าหน้าสดเลยไม่มีใครแต่งหน้า
งงมาก
พี่ต้องพี่ต้อง
ไม่มีใครครับ
พี่แต่ต้องพี่แต่ต้องหนึ่ง แล้วทำไมเธอยังไม่นอน
ครูเหรอครูแตะต้องเหรอ โอ้ยนอนตี 5จ้ะ
เฮ้ยเธอดูมา พี่โบ
หนู
พี่โบ
หนูง่วงเหรอครับ
พี่โบ นางชอบให้เกาพุง อ่ะให้ดูหน้านางชัดๆ
บู บู
โบ
บู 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 บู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  โห ignore มาก บู ignore มาก
กำลังงงอยู่ กำลังแบบมึนๆอยู่อะไรเนี่ยมาปลุกฉันทำไม
แล้วนี่คืออะไรปกติหมาต้องนอนหมาควรนอนไหมตอนเนี้ย
เหงา หมาก็ควรจะนอนไงเราก็ควร
คนก็ควรจะนอนนะครับหมายถึงคนดูต่างๆ 7,000 กว่าคนเนี่ยครับควรจะนอนนะครับ
ใช่ฉันก็ขอล้างมือก่อน มันเหงาอ่ะพี่อาร์มมันอยากถ่ายรายการไง แล้วเธอก็แบบหา อะไร
โอ้โหอย
ได้ยินปะ
ากออกมากอยากออกมากอยากออกไปเที่ยวอยากออกข้างนอกมากอะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยจ้า
จริง เธอคนเขาเข้ามาจิ้นเรากันนะเว้ย feel เลย
เอาไงดีครับหนึ่งเรื่องไป สร้างเองเดี๋ยวเขียนบทเอง
เขาเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่นู่นจ้ายูปรินซ์ยูฟี
ยูปิ้นฮิมเบลนะครับใครจำได้ไหมครับ
เพอเพอ ยิมเบลแอบจุ๊บแอบอะไรแบบแกล้งจุ๊บพี่รู้ว่ารักเลยตอนนั้นน่ะ
ฮิมกับเบล ใครจำได้บ้างครับฮิมเบลเรื่องตอนทีเล็กซ์นะครับผมมีคชาแล้วก็
พี่เชอรีน
เชอรีน
ใช่จ้า
ฟิวพ่อแม่ลูกแล้วหนึ่ง
feel พ่อแม่ลูกเลยงงมาก
พ่อแม่ลูกนะลูกสองจ้า
คู่จิ้นแล้วยังแกล้งไม่แต่แบบเวลาลงรูปอะต่อให้เล่นซีรีส์กับใครมาอะไรเงี้ยเป็นพระนางกันอะ
อืม
ก็คนไม่กดไลค์เยอะเท่ารูปคู่กับเธอนะ
อืม คู่จิ้นมหัศจรรย์
คู่จิ้นแบบงงแบบสับ เนี่ยใครจะแบบติดต่องานใช่ปะติดต่อได้เลยเพราะว่าผู้จัดการเดียวกัน มันก็ง่ายไงทีเนี้ย
ได้ครับ ที่ไบโอนะครับผมคุณบอยนะฮะบอยต้วนนะครับ
เออพี่เตวันนี้นางไปแบบทำงานเนาะ
ใช่เพิ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
จะออกแฉจบไปแฉมาเมื่อกี้
อืม ฟรีอยากแกล้งนางอ่ะอยากแกล้งนางอ่ะ
เขาบ่นเก่งมากคุณเตเขาบ่นเหงามากอยากเจอเพื่อนอยากเจอเพื่อนไปไหนไม่ได้เลย แต่งานแน่นไม่หยุดนะ
งานแน่นเวอร์งานแน่นลืม
งานแน่นไม่หยุด
เออ
อ่ะเรามาพูดถึงอาร์มโชว์กันดีกว่านะครับทุกคนอยากให้น้ำตาลทำอะไรดีครับ
อ่ะได้
อ่ะ
เออเลยสวัสดีเข้างาน
อยาก อยากเจอน้ำตาลทำอะไรสักหนึ่งโชว์ดีครับ ผมถามไปเรื่อยตอนนี้คือติดต่อแบบว่าคุยกับ น้องๆศิลปินหลายคนมากเลยนะว่าอยากให้มาออกรายการแต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรให้ใครไม่ได้เลยเพราะว่า
อืม
ยังออกไปไหนไม่ได้
ใช่มันยากอะตอนเนี้ย ก็คือฉันบอกไว้แล้วถ้าใครได้ดูฉันก็อยากได้เป็น feel แบบ ฉันแต่งตัวสวยเลยแบบมาแบบปังเลย แต่ตลก
อืม
เราต้องขายอย่างนี้เอ้ยคนจะแบบเออขายสวยใครไปดูล่ะ
อืม <laughs>
คนสวยอะมันเยอะแล้วแต่คนตลกอะ ก็เยอะเหมือนกัน
เออเราต้อง full option นะ
ใช่เราก็ต้องแบบเอ้ยเหมือนจะนะแกล้งสวยเลย แต่ว่าตลกลืม
อืม
ทำอาหาร
อ่านี่ ทำอาหารพักก่อนครับน่าจะผิดรายการ ทำอาหารน่าจะต้องไปกับออฟกัน
เฮ้ย พี่บอยเข้ามาเลยเข้ามา
พี่บอยเร็วมาขายงานตอนนี้คือมาขายงานกันสองคนแล้วนะล่าสุด
ขอร้อง อุ้ยนางปฏิเสธ
ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าทำไม
ก็คือไม่พร้อมเร็วเข้ามาเหอะเข้ามาทำแบบตลกตลกอะไรไงก็อะไรยังไงก็ได้
ขอเหตุผล เข้ามาเหอะใส่แมสใส่ฟิลเตอร์อะไรก็ใส่ไปเหอะหนู
หนูรู้จักฟิลเตอร์ไหมจ๊ะ
หนีนางชอบอย่างเงี้ยนางชอบกดแบบปฏิเสธไปอ่ะ ขอร้องอ่ะพี่บอยเข้ามาเหอะ
เล่น เล่นเขาเล่นตัว
เล่นตัว เข้ามาเหอะจริง เข้ามาแบบขายขำขายอะไรหน่อยไปเร็วๆคิดถึง เอาดิปฏิเสธสิ ลองดูสิ นางชั่งใจอยู่ตอนนี้ ทิปมันแบบ มันกดมาทำไมวะหรือว่าอยู่กับใคร ไปหามุมสักมุมหนึ่งของ5 นาทีแกล้งๆอ่ะ
อืม
อย่าบอกว่ากดออกจากไลฟ์ไปเลย
เรางี้ถ้าเกิดพี่ไม่เข้ามานี่คือคอนเทนต์อะไรคือพูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เสียใจนะ ก็คุยกับหมา ก็ feel
คอนเทนต์คุยกับหมา
ตอนแรกอ่ะคนก็ดูสักประมาณแบบ 3,000 แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆก็เลยแบบ เราไม่มีใครให้คุยด้วยเหมือนแบบ เป็นพิธีกรคนเดียวมันไม่มีแขกรับเชิญไงมันไม่ได้
โอ้ยเศร้าอ่ะ
เศร้า
เศร้าอ่ะลายหนักขวา
อะไรอ่ะนางสับครอกนางจะหลับ
ลาย ลายหนักขวา
พี่บอยคือโหงงอ่ะงงเลยอ่ะปฏิเสธเลย ถามจริงเอางี้ปิดไฟก็ได้ปิดหน้าจอก็ได้แต่เข้ามาขอร้องอย่าได้ยินเสียงคิดถึง
นี่คือไล่อ่านคอมเมนต์อยู่นะ
พี่บอยขอร้องอ่ะ
อยากให้พี่น้ำตาลพูดว่าตาหลุด
ตา มันเอาจริงพอไม่ได้ฝึก skill อ่ะความเป็นกระเทยมันหายนะ
ไม่ได้ทำงานนานๆแล้วมันลืมเหรอ
มันหายนะ ตาหลุดมันไม่ได้ feel ไม่ถึงอ่ะ พี่บอยโห โห จำไว้นะจำไว้เลยนะทำมาเป็นนอนไวนะ ไม่จริงอ่ะพี่บอยอ่ะคุยงานกันตี 2ตี 3ยังคุย
งง งงจ้ะ
งง พี่อาร์มทำอะไรบ้างอยู่บ้านช่วงนี้
อืมรดน้ำต้นไม้คุยกับต้นไม้จ้ะไม่ได้คุยกับใครเลยจ้ะ
โอ้ยคือปลูกต้นไม้เก่งเนาะ
อืมเล่นกับต้นไม้อย่างเดียว
นี่คือนี่ผัวแบบ มันตายอ่ะ
นี่ปลูกต้นไม้ดีมาก
แต่ว่ามีอยู่ต้นนึงแบบ มันเป็นแบบด่างๆอ่ะลองแบบจะลองตั้งใจแบบตั้งใจดูแลมันดูอ่ะเพื่อแบบขายต้นไม้
คือต้นอะไรที่เป็นด่างเหรอ
เอ้ยเห็นพี่ ต้นอะไรนะต้นอะไรเงินเงินอะไร
มอนสเตอร่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มอนสเตอร่ามันจะเป็นใบแบบ แหลมแหลมพูดไม่ถูกอะจำชื่อไม่ได้แต่เงินอะไรอะไรเงินเรียกเงินอะไรสักอย่างอะ
ชื่อไทยด้วย
ชื่อไทยงงเลยอะ
พวกฟิโล
<laughs> อ่ะ
ฟิโลต่างๆว่าใบเป็นแบบหัวใจหัวใจปะหรือว่าอะไร
พี่ ต้นไม้ชื่อไทย <laughs> พี่นี่ไงพี่กายอะขายต้นไม้แบบโอ้
ใช
ปัง่ เก๋นะ
พี่อาร์มีแผนทำสีผมอีกไหมคะเนี่ยครับเดี๋ยวต้องไปทำแล้วเพราะตอนนี้คือโคนดำไม่ไหว
คือจะไปเติมใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าทำสีอะไร
โอจะเปลี่ยนสีอีกแล้วเหรอเธอไม่แสบหัวเหรอ
ก็ไหนๆมันทำมาแล้วอ่ะแล้วก็กองละครมันเปิดไม่ได้สักทีก็เลยกะว่าเออทำเรื่อยๆแล้วกัน
เออก็ใช่ นี่ก็เพิ่งแบบไปตัดผมมาไปทำสีผมมาตอนแรกก็เป็นแบบเอ้ยสีทองสวยเลยผมสั้นแบบ feel นี้ตอนนี้คือจะบาแล้ว
ใครชมหมอใครชมใครบอกอ่ะ
อ่ะอันนี้งง
<laughs> เออเราต้องให้คนอื่นบอก
โคตรบูลลี่
เราต้องให้คนอื่นบอกว่าเอ้ยมีคนบอกว่าทำผมสีทองมาสวยดีนะ <laughs> ไม่ใช่เราพูดเอง
เห็นไหมเห็นไหมใครใครเขาก็พูดกันทั้งนั้นแหละ พี่อาร์มถามจริงแล้วแบบอย่างกัดอย่างเงี้ยกัดกี่รอบ
ฮะ สามรอบ
เอ้ย ก็เท่ากันเลย กัดสามรอบ
อืมแต่ ของน้ำยาของ
เอ้ยอ๋อกัดไม่รวมลงสีใช่ไหม
ใช่
อู้แสบอะ
แต่ของพี่ไปโดนน้ำยาเขาโอเคนะแบบไม่แสบมากอะ
ทำกี่ชั่วโมงเลยดิ อ๋อ อืม แต่เวลาทำผมแบบทำไฮไลท์ทำอะไรเงี้ยคือแบบโอ้ยนั่งไปเถอะเป็นวันอะ
อืมนี่ครึ่งวัน
ปังมาก แต่สีนี้ดีนะเธออย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยไป เอาอีกสัก
หรือไม่ก็ทำให้มันอ่อนกว่านี้แบบว่าขาวๆกว่านี้ตอนนี้มันเทาๆเขียวๆหม่น
ขาววันนี้ด้วยล่าสุด
ๆใช่ขาวๆหน่อยเริ่มเป็นสายเกาหลีแล้ว
สายเกาเขาสายเกา
อยากอยากเดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีตอนอายุ30ได้ไหมครับ
ได้ ได้
เป็นรุ่นพ่อคนคนอื่นเขาไปเดบิวต์กันตอนแบบว่า10 กว่าๆเราขอเริ่ม 30
ติด ไม่คือ เราเต้นแรงอยู่แล้วไงเราแบบเราสับอยู่แล้วอะเราเต้นแรง
ได้กระดูกเรายังได้อยู่
หน้าเราได้คือแบบก็ feel
เออ ห้าทุ่มครึ่งแล้วอะ
เออแก้วไหมไปแกล้งๆแบบอาบน้ำนอนดีกว่าวะวันหลังค่อยมาไลฟ์ใหม่แบบเร็วกว่านี้
เกลป่ะเกล
ปีวิอาขอบคุณนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะบาย
บายบายจ้า good night
ค่ะ good night ค่ะ
ออกออกไงวะอืม
โอเค ไปแล้วนะทุกคนแก้วแก้วแก้ว feel แฟน จบ bye ฝันดีจ้า